อย่างบ้าเลยซาร่าบ้าเกินสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอองนะครับจาก Talk To Da Moon ครับวันนี้จะมาคุยหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแบบร้อนแรงจริงๆสำหรับหงแดงต้องยอมรับจริงๆแผนที่อาร์เนอร์สล็อตใช้เนี่ยก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ก็ใช้มาตั้งแต่เหมือนเดิมเลยแผนเหมือนเดิมเป๊ะแต่ว่าแนวรุกเนี่ยผมสังเกตนะว่าช่วงหลังเนี่ยก็คือจะใช้ ดี อาร์ เนี่ยเป็นหน้าเป้าแต่ว่าบางทีก็มีสลับวนเวียนบ้างบางทีก็เอาสปอตไลน์ขึ้นมายืนกับซาร่าทำเกมรุกแล้วก็มีเคอร์ติสโจนมาอยู่ฝั่งซ้ายแต่เล่นจริงก็บางทีรู้สึกมันหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าจะทิ้งซาร่าไว้อยู่ฝั่งขวาเจาะอย่างเดียวส่วนแมนซิตี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวรุกเนี่ยขาดก็คือไม่มีฮาแลนด์อันนี้คือจุดเปลี่ยนเลยถ้าไม่นับโรดี้นะเพราะโรดี้แบบเจ็บยาวแต่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือรู้สึกว่าฮาแลนด์เนี่ยน่าจะต้องลงน่าจะเจ็บเห็นอยู่แบบนั่งเซ็งอยู่ตรงในสนามเริ่มมาเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลทำเกมรุกได้ดีมากๆมีการ counter attack ก็คือแมนซิตี้เนี่ยเขาครองบอลมาเขาเจาะผมเห็นเลยซาวินโญ่เนี่ยบุกอย่างเดียวซาวินโญ่กับดอกูเนี่ยถือว่าเอาจริงนะทำหน้าที่ได้ได้ดีแล้วล่ะแต่ขาดจังหวะจบสกอร์มามูสก็เล่นดีแต่สามตัวนี้คือเสียดายเนี่ยคือโอกาสยิงเนี่ยไม่ค่อยได้จัดๆเท่าไหร่โดนผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยสกัดได้หมดเลยบางทีมีโอกาสจังๆอะไรนะก็ทำไม่ได้ยิงแบบไม่ได้คมเท่าไหร่ของแมนซิตี้นะโดกูได้บอลเยอะมากผมเห็นนะประมาณน่าน่าจะประมาณสักโอ้โหไม่รู้กี่รอบแล้วแต่เยอะมากได้บอลตลอดจี้จี้จี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงพยายามทำพื้นที่ในเกมรุกให้มันดีซาวินโญ่พยายามตัดตัดตัดบางทีตัดปั่นบ้างบางทีตัดทำเกมบ้างส่งอันนี้แต่ก็ลิเวอร์พูลก็ถือว่าทำเกมรับได้ดีมากๆลิเวอร์พูลได้ลูกประตูแรกนะก็คือจากจะถามว่าเป็นลูกสูตรได้ไหมก็ได้ถือว่าแมนซิตี้อาจจะสมาธิหลุดไปหน่อยก็คือจังหวะที่เขาส่งมาเนี่ยอาจจะ corner นะส่งมาปุ๊บสปอตไลน์ turn หันแล้วส่งจังหวะเดียวไหลให้กับซาร่ายิงแล้วไปติดฉลับอาเก้เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วทำให้แบบรู้สึกได้ว่าโดนเจาะโดนเจาะฝั่งไหนโดนเจาะฝั่งซ้ายครับผมสังเกตแล้วผมแมนซิตี้โดนเจาะฝั่งซ้ายอาเก้กวาดิโอสองตัวนี้คือเอาซาร่าเอาจริงนะเอาซาร่าไม่ลงเลยคือก็ต้องอ่ะก็ต้องยอมรับว่าซาร่าเนี่ยมันหยุดไม่อยู่มันมันร้อนแรงแต่ว่าแบบควรที่จะแบบเอ้ยหยุดได้บ้างอะไรเนี้ยเออว่าแบบแต่นี่คือแบบโดนซาร่าเผาอ่ะคือคือโดนซาร่าเผายับกวาดิโอนี่คือแบบหลอนจากเอ็มบัปเป้เสร็จปุ๊บต้องมาหลอนกับซาร่าต่อโอ้โหอย่างซวยอาเก้นี่คือโดนแบบติดฉลับเข้าลูกนั้นโอ้โหแต่ก็แบบมันก็ไอ้ลูกนั้นก็ทำอะไรไม่ได้จริงแต่ว่าแค่แบบรู้สึกว่าแบบโดนโดนซาร่าเล่นงานแบบหมดจดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาทำเกมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยพลาดแล้วก็รู้สึกว่ามีโอกาสจบได้หลายรอบแต่ก็เอเดอร์สันก็มีเซฟบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าหลังแมนซิตี้อ่ะผมส่วนตัวก็คือไม่ค่อยสร้างความน่ากลัวเท่าไหร่อันนี้ผมก็แค่งงเหมือนกันว่าทำไมถึงตัวผู้เล่นเนี่ยทำไมถึงไม่มีดีอาร์ตั้งแต่แรกใช้อาคูซานอฟอะไรที่ช่วงหลังๆก็รู้สึกว่าแบบก็เป็นแบบถือว่าฟอร์มก็ถือว่าแบบน่าจับตามองนะเอาจริงก็คือมีลูกสกัดดีหลายลูกแต่บางทีมันก็แบบช่วยไม่ได้ขนาดนั้นเพราะอาเก้กับกวาดิโอตั้งแต่ตอนเจอมาดริดก็คือแบบน่าจะต้องมีแบบเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบ้างแบบใส่ดีอาร์เข้าไปเสริมความน่ากลัวให้หน่อยอะไรนี้แต่ไม่รู้ว่าอาจจะเรียกความฟิตหรืออะไรหรือเปล่าแค่งงว่าทำไมถึงดีอาร์เนี่ยไม่ได้ลงกองกลางอะไรพวกนี้กุนการที่เป็นสำรองเอ่อโควาซิชที่เป็นสำรองอะไรนะน่าจะคิดว่าถ้าลงมาเนี่ยคิดว่าน่าจะสู้ได้ส่วนตัวนะแต่ว่าอันนี้คือเขาใช้ตัวใหม่นิโคคอนซาเลสซึ่ง ก็ไม่แย่เข้าใจว่าแบบฟอร์มก่อนหน้านั้นก็ก็กลางๆไปในทางที่ดีผมก็คิดว่างี้แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเจอลิเวอร์พูลคือต้องเอาตัวประสบการณ์ที่แบบมีอยู่แล้วอะไรเนี่ยแบบมาสู้กันหน่อยแล้วค่อยแบบเปลี่ยนเกมแบบค่อยส่งแบบเฮ้ยนิโก้หรือตัวใหม่อะไรเงี้ยแบบมามาเปลี่ยนเพิ่มมิติอะไรแต่ว่ากองกลางอันนี้ผมที่ผมเห็นนะก็คือพยายามจ่ายแต่ว่ามันตันไปหมดเลยบางทีจ่ายติดบ้างบางทีโฟเดนแบบหาเพื่อนจะส่งอะไรนี่แบบไม่ค่อยเป็นงานเท่าไรอันเนี้ยแต่ว่าก็คือเข้าใจได้ว่าแบบเออเขาพยายามทำเกมรุกแบบเต็มที่แต่ว่าโดนแบบลิเวอร์พูลปิดกั้นหมดเลยแมนซิตี้เนี่ยเขา พยายามเล่นแล้วผมเห็นมามูสพยายามสร้างจังหวะล็อกหลบอันนี้แต่ก็ยิงไม่ได้ไม่มีโอกาสยิงนะยิงเข้าแล้วแต่ว่านั่นแหละก็ล้ำหน้าก็เลยแบบไม่ได้ไปแมนซิตี้คือขาดจังหวะจบแค่นั้นเองก็เลยไม่ได้สร้างสกอร์ได้ก็เลยแพ้ไปอะไรนี้แต่ก็เอาจริงก็เอาใจช่วยนะรู้สึกว่าถ้าถ้าฮาแลนด์กลับมาก็คงฮาแลนด์ก็น่าน่าจะเป็นสตาร์ตัวจริงและอาจจะสลับกับพวกมามูสอะไรพวกนี้แต่คิดว่ามามูสก็อาจจะเผลอๆอาจจะยืนคู่ฮาแลนด์ก็เป็นไปได้อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเป๊ปจะจัดแท็กติกยังไงบ้างแต่ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนได้จุดที่รู้สึกว่าลงตัวเกมรุกลื่นไหลมีการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็สวนได้ไวซาร่ายิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งถ้าจำไม่ผิดตอนนี้เหมือนแอสซิสต์ไป ยี่สิบเอ็ดและยิงไปสามสิบมั้งรวมทุกรายการอย่างบ้าเลยซาร่าบ้าเกินผมก็คิดว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะยากที่จะมีคนที่แบบเอาลงได้แต่ก็ไม่แน่แต่ถ้าลิเวอร์พูลฟอร์มเป็นอย่างนี้จนจบได้ก็คือแชมป์ไม่ใกล้ไม่ไกลแน่นอนสำหรับพญาหงส์หงส์แดงโอเคก็ฝากติดตามกันได้นะครับทางช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับผมอ่ามีทั้งสามแพลตฟอร์มเลยก็ไปกดติดตามกันได้นะครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ